แน่นอนต่อไปนี้คือสคริปต์ความยาวประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คำสำหรับช่อง Motor Mania เป็นภาษาไทยโดยเนื้อหาเกี่ยวกับระบบติดตามขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM ในปี สองพันยี่สิบห้า ในโลกยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีทางทหารพัฒนาอย่างรวดเร็ว หนึ่งในระบบที่ถูกจับตามองมากที่สุดก็คือระบบติดตามขีปนาวุธข้ามทวีป หรือที่รู้จักกันในชื่อ ICBM Tracking System ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นหมุดหมายสำคัญขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีติดตามและสกัดกั้นขีปนาวุธ ซึ่งกลายเป็นส่วนสำคัญของยุทธศาสตร์ความมั่นคงระดับโลก ไม่ใช่แค่เพียงเพื่อการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวพันถึงสมดุลของอำนาจ และการป้องปรามการใช้อาวุธนิวเคลียร์อีกด้วย ในอดีตการติดตามขีปนาวุธข้ามทวีปนั้นทำได้ค่อนข้างจำกัด เนื่องจากข้อจำกัดของเรดาร์ระบบดาวเทียมและความเร็วของขีปนาวุธที่สามารถเดินทางไกลหลายพันกิโลเมตรในเวลาเพียงไม่กี่สิบนาที แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า เทคโนโลยีได้ก้าวหน้าขึ้นอย่างมาก เราได้เห็นระบบติดตามที่ใช้ เอ ไอ และ Machine Learning เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ทิศทาง ความเร็วและแนวโน้มการเคลื่อนไหวของขีปนาวุธได้แบบเรียลไทม์ หนึ่งในเทคโนโลยีหลักที่ถูกนำมาใช้คือเรดาร์แบบ Phased Array ซึ่งสามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายลูกในระยะไกล และทำงานร่วมกับเครือข่ายดาวเทียมที่เรียกว่า Overhead Persistent Infrared โอ พี ไอ อาร์ โดยดาวเทียมเหล่านี้จะจับความร้อนจากการยิงขีปนาวุธตั้งแต่เริ่มต้นและส่งข้อมูลกลับไปยังศูนย์ควบคุมบนพื้นโลกทันที ข้อมูลจากดาวเทียมจะถูกประมวลผลผ่านซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่สามารถจำแนกขีปนาวุธจริงออกจากสิ่งปลอม เช่นลูกหลอกหรือเศษซากในอวกาศ นอกจากนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า เรายังเห็นการรวมเครือข่ายข้อมูลของหลายประเทศเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะกลุ่มพันธมิตร NATO และประเทศพันธมิตรในภูมิภาคแปซิฟิก เช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้และออสเตรเลียข้อมูลจากแต่ละประเทศจะถูกแชร์ผ่านระบบ เอ ไอ Cloud-based ซึ่งช่วยให้ทุกฝ่ายสามารถรับรู้ภัยคุกคามได้รวดเร็วกว่าเดิมหลายเท่า ระบบเหล่านี้สามารถทำนายจุดตกของขีปนาวุธได้ภายในเวลาไม่ถึง สามสิบ วินาทีหลังจากตรวจจับการยิง ในบางประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาได้มีการพัฒนาระบบ Next Gen Interceptor ซึ่งเป็นระบบติดตามและสกัดกั้นขีปนาวุธที่รวดเร็วและแม่นยำกว่ารุ่นก่อน โดยใช้เทคโนโลยี Kinetic Kill Vehicle หรือหัวรบที่ไม่ใช้ระเบิดแต่พุ่งชนเป้าหมายด้วยความเร็วสูงพอที่จะทำลายขีปนาวุธขณะอยู่ในชั้นบรรยากาศ อีกหนึ่งก้าวสำคัญคือการใช้ เอ ไอ ในการคาดการณ์และวางแผนการสกัดกั้นอย่างชาญฉลาด เอ ไอ เหล่านี้เรียนรู้จากการยิงทดสอบ การจำลองสถานการณ์และแม้แต่ข้อมูลในสนามรบจริง เพื่อหาวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการป้องกันประเทศจากการโจมตีด้วย ICBM ประเทศจีนรัสเซียและสหรัฐอเมริกาต่างแข่งขันกันพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้อย่างเข้มข้น จีนได้เปิดเผยระบบติดตามที่ผสานทั้งเรดาร์ควอนตัมและ เอ ไอ ทำให้สามารถตรวจจับขีปนาวุธที่ใช้เทคโนโลยีล่องหนได้ ในขณะที่รัสเซียพัฒนาเรดาร์ขนาดใหญ่แบบโวโรเนส เอ็ม ที่สามารถครอบคลุมพื้นที่หลายพันกิโลเมตร และเชื่อมต่อกับระบบต่อต้านขีปนาวุธ เอส ห้าร้อย เพื่อการตอบโต้ที่รวดเร็ว แม้เทคโนโลยีจะก้าวไกลเพียงใดแต่ความท้าทายก็ยังคงมีอยู่โดยเฉพาะขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกซึ่งสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียงถึง ยี่สิบ เท่า และเปลี่ยนเส้นทางกลางอากาศได้ทำให้ระบบติดตามแบบเดิมตามไม่ทัน อย่างไรก็ตามนักวิจัยในปี สองพันยี่สิบห้า ได้พัฒนาระบบวิเคราะห์วิถีขีปนาวุธแบบล่วงหน้าด้วยอัลกอริทึมพิเศษที่สามารถคาดการณ์เส้นทางได้แม่นยำแม้เป้าหมายจะเบี่ยงเบน ความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนก็มีบทบาทสำคัญมากในยุคนี้ บริษัทเทคโนโลยีอย่าง Lockheed Martin Raytheon Northrop Grumman และแม้แต่บริษัท เอ ไอ อย่าง Palantir ต่างก็มีบทบาทในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบประมวลผลข้อมูลและการสร้างเครือข่ายดาวเทียมที่มีประสิทธิภาพสูง ยิ่งไปกว่านั้นในปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีแนวโน้มการใช้ระบบติดตามแบบอัตโนมัติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ต้องพึ่งพาการสั่งงานจากมนุษย์ในขั้นตอนเริ่มต้น ทำให้สามารถตอบสนองได้ทันทีภายในเสี้ยววินาทีหลังตรวจพบการยิงขีปนาวุธ ระบบนี้ถูกออกแบบให้ทำงานร่วมกับปืนเลเซอร์และระบบอาวุธพลังงานทิศทางที่สามารถยิงสกัดได้แบบไร้เสียงและไม่มีระเบิด อีกหนึ่งมิติที่น่าสนใจคือระบบจำลองเสมือนจริงหรือ วี อาร์ ที่ใช้ฝึกเจ้าหน้าที่ควบคุมระบบติดตามขีปนาวุธ เจ้าหน้าที่สามารถฝึกในสถานการณ์จำลองที่ใกล้เคียงกับสถานการณ์จริงทุกประการ รวมทั้งการเผชิญกับขีปนาวุธหลายลูกพร้อมกัน หรือการตัดสินใจในเวลาจำกัด ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการตอบสนองของมนุษย์ให้ใกล้เคียงกับ เอ ไอ อย่างไรก็ตามระบบเหล่านี้มีค่าใช้จ่ายสูงมาก การลงทุนพัฒนาและดูแลระบบติดตาม ICBM หนึ่งระบบในปัจจุบันมีมูลค่าสูงถึงหลายหมื่นล้านดอลลาร์ และต้องอาศัยการบูรณาการจากหลายฝ่าย ทั้งในด้านเทคโนโลยีกฎหมายการทูตและการทหาร ในแง่มุมของความมั่นคงระบบติดตาม ICBM ถือเป็นตัวแปรสำคัญในการป้องปรามสงครามนิวเคลียร์ เพราะหากคู่สงครามรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามสามารถติดตามและสกัดขีปนาวุธของตนได้ โอกาสที่จะเกิดการใช้งานจริงก็จะลดลง นี่คือสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์เรียกว่า Mutual Assured Detection หรือการรับประกันการตรวจจับซึ่งกันและกัน ระบบติดตามขีปนาวุธในปี สองพันยี่สิบห้า จึงไม่ใช่แค่เทคโนโลยีป้องกันภัยคุกคามเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการเมือง ที่ช่วยให้ประเทศต่างๆ สามารถเจรจาอย่างมั่นใจมากขึ้น และลดความเสี่ยงจากความเข้าใจผิดในภาวะวิกฤต สุดท้ายนี้เทคโนโลยีติดตามขีปนาวุธ ICBM ที่พัฒนาไปอย่างก้าวกระโดดในปี สองพันยี่สิบห้า สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญขององค์การลงทุนในเทคโนโลยีความมั่นคง ไม่เพียงแต่เพื่อป้องกันประเทศของตน แต่เพื่อสร้างสมดุลอำนาจและสันติภาพในระดับโลก หากคุณชอบเนื้อหาแนวเทคโนโลยีทางทหาร รถยนต์สายลุยและอาวุธล้ำยุคอย่าลืมกดติดตาม Motor Mania และเปิดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการสคริปต์ในหัวข้ออื่นๆ เช่นรถถัง เครื่องบินรบ หรือเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ของประเทศใดเป็นพิเศษ บอกได้เลยครับผมยินดีช่วยเสมอ